สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่มินิสยามพัทยาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเที่ยวรอบโลกภายในหนึ่งวันกันค่ะ今天我们要去哪里玩呢？
พี่พี่พี่อยากไปฝรั่งเศสค่ะ
大家跟我来
走吧。
ตรงนี้ก็จะเป็นหอไอเฟลขนาดย่อส่วนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไปเที่ยวฝรั่งเศสก็สามารถมาถ่ายรูปเซลฟี่ที่นี่ได้เลยนะคะ
โอ้ยน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วคำว่าหอไอเฟลภาษาจีนนี่พูดว่าอะไรนะ
埃菲尔铁塔
แล้วคำว่าฝรั่งเศสล่ะ
法国
น่าสนใจมากค่ะ แต่ที่นี่แบบเทียนชี่เฟยฉางเลอะมากเลยอะ
那我们那我们去中国吧。ตรงนี้ก็จะเป็นหอบูชาเทียนฐานจากประเทศจีนค่ะ เป็นสถานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เห็นแล้วรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมจีนเลยค่ะ ภาษาจีนเรียกว่าจงกัวเต๋อเทียนฐาน
请问这里有水吗？
有的，一瓶水十铢。
好，给我一瓶。
好的，一共十铢。
这是十铢，谢谢。
谢谢。
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโอเปร่าเฮาส์นะคะของประเทศออสเตรเลียก็คืออยู่ตรงทางด้านนู้นนะคะ และตรงนี้นะคะเราก็จะมาถึงอีกที่หนึ่งเลย ด้วยกันเลยก็คือเมอร์ไลออนสิงคโปร์นะคะโอเปร่าเฮาส์เนี่ยของทางประเทศจีนจะเรียกว่าซีหนีเกอจี้เยี่ยนนะคะ ส่วนทางเมอร์ไลออนสิงคโปร์เนี่ยก็จะเรียกว่าอีเว่ยชื่อค่ะ
แล้วประเทศออสเตรเลียภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
ประเทศออสเตรเลียภาษาจีนนะคะ เราจะเรียกว่าออออตาเลียค่ะ ออตาเลีย
อ๋อ แล้วสิงคโปร์ล่ะคะ
สิงคโปร์นะคะ เราจะเรียกว่า
ซินเจียพัวหรือซินเจียพอก็ได้ค่ะ
นี่คือมหาวิหารโคโลน เคอหลงต้าเจี้ยวถัง สถานที่แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของสามกษัตริย์ มหาจักรพรรดิโรมันค่ะ
เยอรมนีภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ
เต๋อกัวค่ะ
และนี่คืออาบูซิมเบลจากประเทศอียิปต์ค่ะ เป็นสุสานของฟาโรห์รามเสสที่สอง ภาษาจีนเราเรียกกันว่าอาปูซินเป้ยค่ะ
แล้วประเทศอียิปต์ล่ะคะ
ไอจีค่ะ
และนี่ก็คือเทพีเสรีภาพนะคะ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่เรามาถึงแล้วก็รู้เลยว่าที่นี่คืออเมริกาค่ะอ่าภาษาจีนของเทพีเสรีภาพนะคะ เราจะพูดว่าจื้อโหยวหนุ่ยเสินเซี่ยงค่ะ
แล้วประเทศอเมริกาภาษาจีนว่าอะไรคะ
เหมยกัวค่ะ
และที่นี่ก็คือเมาท์รัชมอร์นะคะ ซึ่งเป็นภูเขาหินซึ่งแกะสลักรูปหน้าประธานาธิบดีสี่ท่านของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่แสดงความยิ่งใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกา ภาษาจีนจะพูดว่าลาฉินมอเออร์ชานนะคะ เพื่อนๆที่อยากเห็นความยิ่งใหญ่นี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่เมืองจำลองค่ะ
มาตอนนี้เราไปโซนไทยกันดีกว่า ไทยกัวชี
风景很漂亮。
现在我们到曼谷的玉佛寺ก็คือวัดพระแก้วของเรานะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตค่ะ และเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเรานะคะ มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม我们到了
วัดพระแก้วชื่อเต็มว่าอะไรคะ
曼谷的玉佛寺。
เอ่อนัดพามาดูภูเขาทองกันนะคะวันนี้ภูเขาทองตั้งอยู่ที่กรุงเทพเป็นวัดที่รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้บูรณะขึ้นนะคะ ภาษาจีนม่านกู่เตอจินซานซื่อค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงวัดอรุณราชวนารามนะคะ ซึ่งเดิมวัดอรุณราชวนารามตั้งอยู่ฝั่งกรุงธนบุรีนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในสมัยรัชกาลที่สองทำการบูรณะได้ประทานนามชื่อว่าวัดอรุณราชธารามค่ะ ซึ่งมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ สร้างวัดใหม่ได้ประทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชวนารามนะคะซึ่งวัดอรุณราชวนารามจะเป็นวัดในในพระราชวังนะคะของไทย ซึ่งภาษาจีนเราจะเรียกวัดอรุณราชวนารามว่าหลีมิงซื่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะสามารถเรียกวัดนี้ว่าจ้งหวังเมี่ยวนะคะ ชื่อวัดอรุณราชวนารามเราจะเรียกได้สองอย่างในภาษาจีนค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่ารถไฟสายมรณะนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแควเราสร้างโดยเชลยศึกสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควในภาษาจีนเราเรียกว่าเป่ยปี้ฝูเต๋อกุ้ยเหอต้าเฉียว ส่วนสงครามโลกครั้งที่สองเราพูดว่า ตีเออร์ซื่อชื่อเจต้าจ้านค่ะ อุ๊ย มีเครื่องบินด้วยอ่ะ เครื่องบินภาษาจีนว่ายังไงหรอ
เครื่องบินภาษาจีนพูดว่าเฟยจี
เฟยจี เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงฮาโลวีนพอดี เราก็เลยจะมีคำศัพท์วันฮาโลวีนมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับคำว่าค้างคาวภาษาจีนพูดว่าเปี้ยนฝูค่ะ
ค่ะสำหรับคำว่าฮาโลวีนนะคะ พูดว่า万圣节ค่ะ
สำหรับผีนะคะ เรียกว่ากุยค่ะ
คำว่าหลุมฝังศพนะคะ ภาษาจีนเรียกว่ามู่ตี้ค่ะ
ใยแมงมุมนะคะ เรียกว่า จื้อจู้หวังค่ะ
สำหรับคำว่าหนานกัวแปลว่าฟักทองนะคะ
Travel the world, Travel Thailand, Go to มินิสยาม环游世界泰国各地去小人国。
Time is slipping by to meet our fate we run. If it were that simple, every task would be done. The light like us glow the future soon.